สวัสดีค่ะย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็หลังจากฝนตกนะคะ เมื่อเช้าช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงๆแต่ตอนนี้ฝนตกเพิ่งจะหยุดนะคะย่าจ๋าก็บังเอิญก็ได้ขุดหลุมไว้จะปลูกกล้วยอยู่แล้วเนาะ ก็เลยว่าส่วนย่าจ๋าไม่ได้สั่งกล้วยมานะคะเอาที่แมคโครเขาขุดขึ้นมามันเป็นเง่ากล้วยเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูเป็นเง่ากล้วย ย่าจ๋าไม่ได้เอาถุงมือ เป็นเง่ากล้วยที่ แมคโครเขาขุดขึ้นมาแล้วย่าจ๋ามาตามเก็บเพราะว่ามันขุดไม่ทันเนาะเราไม่สามารถที่จะขุดได้เนี่ยค่ะ มันจะมีแต่เง่าแบบเนี้ยเง่ากล้วยนะคะที่แบบว่า เป็นตอมันแบบเนี้ย คือแมคโครเขาขุดขึ้นมากองไว้แล้ว เผาแล้วด้วยบางที ย่าจ๋าก็ไปตัดไปเก็บมาไอ้ที่มันไม่ขาดจากต้นย่าจ๋าก็เก็บมาแล้วเอาไปกองรวมกันไว้ที่บ้านนะคะรดน้ำรดบ้างไม่รดบ้างเจอฝนบ้างนะคะเขาจะงอกแทงหน่อใหม่แบบนี้ ย่าจ๋าจะไม่ค่อยมีที่เป็นต้นนะคะมีที่เป็นต้นมีแค่ไม่กี่ต้น ถือว่าไปปลูกแล้วอยู่ตรงนู้นนะคะ มันตัดไว้นานพอไปปลูกมันก็ไม่ค่อยงามนะคะเจอแดดเยอะมันก็ไอ้นี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเง่าแบบเนี้ย เป็นเง่าแบบนี้อันนี้เง่าใหญ่ ย่าจ๋ายกเอาไปบ่มไว้ที่บ้านแล้วก็ขนมากองไว้ อย่าง อันนี้ค่ะ เราจะปลูกกลับหัวอันนี้เขาจะเริ่มแตกตาออกมา มันจะแทงหน่อออกมาใหม่ค่ะหลายหลายหน่อค่ะแต่ละเง่านี่มันจะได้หลายหน่อเลยนี่ก็จะแทงออกมาใหม่ค่ะเยอะอยู่ เราจะคว่ำนะคะปลูกกลับหัว แบบนี้จะง่ายค่ะปลูกกลับหัวนะคะอันนี้ยัง จ๋าไม่ได้ใส่ถุงมือก็ยังไม่ค่อยอยากจับแต่ว่ามันเนี่ยค่ะมันจะมีตุ่มตาอยู่เนี่ยสดๆเดี๋ยวเราด้านเนี้ยค่ะเห็นชัดเนี่ยค่ะ กำลังจะแตกออกมาใหม่เนาะ เดี๋ยวจ๋าก็ จะพาไปดูหลุมที่จะจับ อันนี้ค่ะกำลังจะแทงออกมาใหม่ เง่าใหม่อันนี้เง่าเล็กๆเนี่ยจ๋ากบไปแล้วเง่าเล็กๆเท่าฝ่ามือเนี่ยค่ะแทงออกมาตั้งสามหน่อแทงหน่อออกมาใหม่ตั้งสามหน่อเนี่ยค่ะอย่างนี้อันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะเห็นไหม เขาจะแตกออกมาหนึ่ง สอง สองแล้วนะคะ หนึ่งสองสองตรงนี้เนาะหนึ่งสอง แล้วก็ สามเนี่ยค่ะ อันพวกนี้ก็จะมีแทงออกมาอันนี้เล็กๆบางทีเท่าฝ่ามือบางๆเขาก็มีตาออกมาใหม่นะคะเดี๋ยวจ๋าจะปลูกกับหัว ไอ้พวกที่ปลูกไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็เริ่มแทงออกมาใหม่มีค่ะกับหัวเดี๋ยวจ๋าจะขอตัวปลูกก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้พวกนู้นอ่ะ เดี๋ยวจ๋าปลูกไปหมดแล้วเนาะคือกบดินมิดเลยค่ะไม่เป็นไรเพราะปลูกขุดหลุมลึก ขุดหลุมลึก ปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นพยุงต้นสัก ก็คือ ปลูกต้นไม้ป่า3ต้น ก็จะมีกล้วยสองหลุมนะคะ แต่ละจุดทั้งหมดเลยที่ขุดมาทางนู้นจนถึงตรงนู้นเลย มันก็จะมีแทงหน่อออกมา อย่างอันนี้นะคะ เป็นการถมที่เนาะ แมคโครเขาขุดไปขุดมากิ้งไปกิ้งมามันก็มีเศษเล็กเศษน้อยของมันมันก็จะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหลายจุดเหมือนกัน มีอยู่ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งกำลังแทงออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะ นี่ค่ะวิธีการปลูกของเจ๊จ๋าก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปลูกก็ขุดหลุมไปนู่นค่ะ ปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงของไม้ป่านะคะตอนนี้ก็คือกล้วยมีอยู่แค่นี้ กล้วยมีอยู่แค่นี้ก็เลยจะปลูกแค่นี้กัน ปลูกแค่นี้แล้วรอเอาหน่อแยกหน่อมาใหม่ค่ะแยกหน่อมาใหม่เรื่อยๆเนาะ ก็ พยายามจะลดต้นทุนการซื้อกล้วยเพราะว่าซื้อ บางทีซื้อก็อาจจะเอาพันธุ์ดีๆมาสัก หน่อยแต่ว่าคงไม่เยอะค่ะเพราะว่าต้นทุนเราน้อยแล้วก็มีเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะปลูกกลับหัวนะคะ1 2 3อันนี้เป็นต้นเดิมเจ๊จ๋าก็จะปลูกแบบนี้เลย กลับลงไปแบบนี้เลย เอารากชี้ฟ้านะคะ รากขึ้นชี้ฟ้าเลย แล้วก็กบ ที่จริงอ่ะ ถ้าจะเอาหน่อไม่ต้องขุดหลุมลึกก็ได้แต่ปลูกเขาขุดหลุมลึกแล้วพอไปยกเง่ากล้วยมาบางทีมันก็เล็กแต่เขาแทงหน่อออกมาเยอะแต่ปลูกขุดไปแล้วก็เอาดินกบข้างล่างหน่อยอันนี้ก็กบมิดเลยค่ะเดี๋ยว เวลาฝนตกมามีความชื้นในดินเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นะคะเนี่ยค่ะก็กบแบบนี้เลยง่ายๆเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเหมือนตัวนี้นะคะตัวนี้ขนาดว่าแมคโครเขาขุดเหยียบไปเหยียบมาก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้ว่า หน่อกล้วยนะคะที่อยู่ใต้ดินอ่ะเขาจะอยู่ตรงไหนบ้างพอเขาได้ความชื้นพอเขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ นี่จ๋าก็ มือก็เลอะเนาะ ฝนมันตกเพิ่งหยุดค่ะอย่างอันเนี้ย เง่าข้างล่างคือเง่าแก่ของเขามันเน่าแล้วมันแข็งแล้วมันโด่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะเจ๊จ๋าก็คว่ำลงไปนะคะเอาลำต้นของเขา ปลูกกับหัวค่ะคว่ำลงไปหน่อเขาก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้ค่ะข้างล่างเดี๋ยวเขาก็แทงขึ้นมาค่ะแทงตามดินขึ้นมาเนาะอันนี้ก็ใช่ค่ะปลูกกล้วย อันนี้ก็ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นทางน้ำ ทางน้ำก็ไหลผ่านมาก็แฉะนิดนึง อันนี้ก็ใช่ค่ะปลูกกล้วยเหมือนกัน นี่ค่ะเจ๊จ๋าจะให้ดูที่ อันนี้ดิน มันแฉะอยู่ตรงนี้เจ๊จ๋าก็เลยจะไปเอาพวกนี้ค่ะ มากบ แบบนี้ ถากหน้าดินนี้แหละค่ะกบเวลาเราขุดแยกหน่อไปปลูกใหม่ เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะแยกหน่อไปปลูก มันจะได้พอหน้าฝนนี้มามันจะได้ชุ่มชื้นเร็วๆค่ะมันจะได้มีความเขียวกล้วยขึ้นมาก่อนเนาะบางส่วนเขามีทุนเยอะเขาก็สั่งหน่อกล้วยมาเลยค่ะ สั่งมาเป็นพันอย่างเงี้ยเจ๊จ๋าก็ พันต้นเงี้ยเจ๊จ๋าคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ บางทีเนี่ยค่ะ หน่อกล้วยมันฝังอยู่ใต้ดิน มันก็เกิดขึ้นมาเจ๊จ๋าก็ปล่อยมันไปนะคะเกิดขึ้นตรงไหนก็ปล่อยไปเลยค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ดินฝนตกเพิ่งหยุดค่ะเล่นขี้เลนกันก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะทุกหลุมแล้วค่ะตอนเนี้ย ตรงนี้ก็เหมือนกัน เจ๊จ๋ายังไม่ได้ขุดหลุม เนี่ยค่ะกลับหัว เนี่ยตุ่มเนาะตุ่มตาเขาก็จะแตกขึ้นมายังเขียวอยู่เลยค่ะเจ๊จ๋าก็จะ เอาดินกลบนิดนึง วันนี้ พอดี ฝนมันตกกำลังขุดหลุมอยู่ฝนมันตกก็เลยไปหลบฝนกันก่อนหลบฝนตรงที่พักตรงนู้นนะคะ หลบฝนหลังคาก็รั่วเจ๊จ๋าแบบ <laughs> นึกถึงสมัยเด็กๆเลย แบบว่าไปนานแล้วเจอฝนแล้วก็หาที่หลบแบบ โอ้โหแบบ นี้แหละชีวิตลูกทุ่งมากเลยค่ะตอนนี้กลางวันเจอแดดจ้าร้อนมากร้อนจนทำงานไม่ไหวพอเราเดินเข้าไปนั่งพัก มันก็ร่ม แดดก็หายไปนิดนึงนะคะก็ร่มนิดนึงพอเราเดินออกมาทำงานแดดก็จ้ามาแสบไปหมดแสบหน้าไปหมดเลยเจ๊จ๋าก็เลย หยุดทำงานพักเสร็จพอตั้งหลักมาทำงานได้ปุ๊บ ไป ขุดเอา หญ้าไปกันดินสไลด์ตรงสระตรงที่ปู่เดินไปนะคะ นะคะอันนี้ก็กล้วยเหมือนกันเดี๋ยวเจ๊จ๋าก็จะทยอยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทยอยปลูกไปเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะก็กบไป เนี่ยกล้วยทั้งนั้นแหละค่ะหลุมนี้ก็กล้วย กบแค่นี้แหละค่ะก็พอเดี๋ยวฝนตกลงมาช่วงนี้ฝนตก เกือบทุกวันค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาความชื้นในดินเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ขนาดเอาไปวางไว้เฉยๆเขายังงอกเลย <laughs> กล้วยตายยากค่ะ เป็นอะไรที่ตายยาก อันนี้ก็สูงหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ให้เขาอยู่แบบนี้แหละเพราะไอ้ที่เขาจะแทงหน่อขึ้นมาเขาอยู่ข้างล่างแต่ไอ้ที่ส่วนที่ตายแล้วอ่ะเขาอยู่ข้างบนมันเป็นแหลมลงไปเจ๊จ๋าก็เลยเอาขึ้นมาแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ปู่ก็กลับหัวไว้ให้แล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้จะแทงหน่อขึ้นมานี่ก็อีกหน่อนึงค่ะ นี่ก็อีกหน่อนึง เนี่ยกลับหัวไปแล้วนี่ก็หน่อนึงเนี่ยค่ะก็กบเลยค่ะ รากเขาก็ไม่เป็นไรค่ะไปอย่างนี้แหละ จ๋าก็เนาะ มือก็เลอะเทอะไปหมดเดี๋ยวนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้แบบสุดยอดแล้วค่ะ ถ่ายแบบ ทนแดดท้าแดดท้าฝนนะคะ เลอะเทอะกลับบ้านโทรศัพท์แบบมีแต่ขี้ดิน <laughs> นะคะก็กบลงไปเลยกบแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดสวนไหนนะคะมี หากล้วยไม่ทันถ้าเกิดว่าเรา มีหน่อนะคะเรามีเง่าของมันนะคะสามารถมาผ่าออกนะคะอย่างเง่าหนึ่งแบบเนี้ยยกขึ้นมาแล้วผ่า4ชิ้น 4ชิ้นก็ได้แต่ยายจ๋ามันผ่ายากเนาะยายจ๋าก็เลยช่างมันเถอะไม่ผ่าแล้วตอนแรกยายจ๋าก็คิดจะผ่าแต่มันจะเสียเวลาเพราะงานเราเยอะมาก เยอะมากมายยายจ๋าก็เลยไม่ผ่าเอาลงอย่างนี้เราค่อยมาขุดหน่อไปปลูกแยกเอาแต่ถ้าเกิดเราผ่านะคะเราจะได้เยอะมาก ได้ครบอ่ะได้ครบทั้งสวนเลยค่ะปลูก ค่ะ ก็โทรศัพท์ไม่ร้อนนะคะตอนนี้ อันนี้ก็ยายจ๋าจะพาดูอันไหน เง่านี้ดีกว่า เง่านี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็ขอตัวปลูกเง่ากล้วยที่จริงอะผ่านะคะได้เยอะเรามีตาตรงไหนหรือไม่มีตาก็ผ่าไปเถอะค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่อันนี้เง่าใหญ่นะคะยายจ๋าต้องใช้2มืออุ้ม ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พาปลูก กล้วยด้วยเง่าเป็นพี่เลี้ยงไม้ป่าของเรานะคะได้เง่ากล้วยที่ไม่มีลำต้นนะคะ เอาแต่ฐานรากเข้ามานะคะอันนี้ก็กำลังแทงค่ะ ก็ สำหรับ โคกหนองนาของยายจ๋าพาปลูกนะคะวันนี้ก็ เย็นแล้วเดี๋ยวจะปลูกก็เตรียมตัวขนของขึ้นรถยายจ๋าก็จะกบ หลุมกล้วยให้หมดเนี่ยค่ะเหลืออีกเยอะค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะพาไปดูอีกนิดนึงนะคะว่า เนี่ยดูวิธีการปลูกแล้วเนาะปลูกแบบนี้เดี๋ยวยายจ๋าจะพาไปดูว่าที่เหลือ มันเป็นยังไงอันนี้เพิ่งขนมาจากบ้านได้ 2-3 วันค่ะ ก็เลือกเอาที่เขาแทงรากออกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปลูกต่อค่ะตอนนี้มันมืดแล้ว เนี่ยค่ะอันเล็กๆแค่นี้ค่ะเห็นไหม เล็กๆแค่นี้ก็ได้เนาะเนี่ยเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่ แทงขึ้นมาใหม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่า เขาเน่าไปถึงไหนแล้ว ก็เอาฝังไว้ดูก็ได้ค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเราต้องดูที่มันมีตุ่มตาสดๆอยู่นะคะ ที่แบบมีส่วนที่เป็นสีเขียวส่วนที่มันเน่าเป็นสีน้ำตาลนี้ก็มันคือมันส่วนที่ตายนะคะแต่ส่วนที่เป็นสีเขียวมีตุ่มตาอันนี้ก็มีสิทธิ์งอกค่ะแต่ก็ต้องลุ้นกันนะคะเพราะว่าหาตุ่มสีเขียวๆไม่เจอ อาจจะอยู่แถวนี้ มันก็ยังมีส่วนที่สดแต่ว่าเจ๊จ๋าไม่มั่นใจหน่อนี้ไม่มั่นใจแต่อันเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเอาไปฝังคู่กันไว้ที่โล่งๆเพราะมันไม่มีส่วนที่เป็นสีเขียวเลยเนี่ยค่ะก็ยายจ๋าก็เก็บไว้แบบเนี้ยตั้งแต่ตอนขุดสระ อันแรกแล้ว อันนี้ไม่อันนี้นี่ค่ะอันนี้ยังสดอยู่ตรงนี้ยังได้อยู่ ตรงนี้ยังได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะอันเล็กๆอันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะถ้ามีตุ่มสดๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือส่วนลำต้นนะคะที่เน่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเอาฝังลงเขาก็จะแตกแต่ว่าตรงเนี้ยคือหน่อใหม่เอาหน่อใหม่ดีกว่าหน่อเก่าเราไม่เอานะคะ อย่างเงี้ยค่ะถ้ามีแบบสดๆอย่างเงี้ยคือตุ่มตาเขาจะออกมายังไงก็งอกค่ะเนี่ยค่ะยายจ๋าก็เก็บไว้แบบเนี้ยตั้งแต่ตอนขุดสระแล้วค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ พาปลูกเง่ากล้วยเป็นกล้วยเง่ากล้วย ถ้าใครไม่มีต้นกล้วยก็ตัดเง่าแบบของยายจ๋าไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะแทงออกมาวันไหนแทงหน่อแทงยอดออกมาวันไหนนะคะคลิปนี้ก็บรรยากาศยามเย็นค่ะหลังฝนตกนะคะเฉอะแฉะไปหมด โคกหนองนายายจ๋าพาปลูกนะคะเดี๋ยวยายจ๋าก็ขอตัวกบหลุมให้เสร็จหลุมกล้วยให้เสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะสำหรับการทำโคกหนองนาของยายจ๋าพาปลูก ประสบการณ์ครั้งแรกเดี๋ยวยายจ๋าจะแชร์ประสบการณ์หลายๆอย่าง แล้วก็ การแก้ไขไม่ใช่แก้ไขไม่เชิงแก้ไขหรอกค่ะ การที่เราจะขุดโคกหนองนาให้สมบูรณ์แบบที่สุดอะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวยายจ๋าจะทำคลิปออกมานะคะสรุปออกมาแต่ตอนนี้ยายจ๋าก็คือ รีบจะกลับกรุงเทพด้วยแล้วก็ มันต้องลงไม้ป่าอีกเยอะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเคลียร์ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรถามเขาให้ปรับพื้นที่ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะโคกหนองนายายจ๋าพาปลูกนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะที่เข้ามารับชมถ้ายังไม่กดติดตามก็ขอให้กดติดตามช่องยายจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจของให้ยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปของยายจ๋านะคะมีอะไรก็แนะนำยายจ๋าเข้ามานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ